5 ขั้นตอนเตรียมตัวนับสต็อกของออดิท 1. นอนให้พอ เนื่องจากโกดังลูกค้าเนี่ยมีหลายที่เลยครับ อยู่ต่างจังหวัดอย่างชลบุรีระยองใช่ไหมครับ มันทำให้เราต้องตื่นตี 5ครับ เพื่อไปนับสต็อก ยกเว้นว่าบางคนอาจจะโชคดีนะครับ ที่โกดังลูกค้าอยู่แค่ปริมณฑลหรือชานเมืองนะครับ แล้วถ้าเรานอนไม่พอเนี่ย เวลาเรานับแล้วเจอ diff เนี่ย เราจะมึนไปเลยนะครับ 2. แต่งตัวให้เหมาะสม ปกติเนี่ย dress code เวลาไปนับสต็อกเนี่ยเราต้องแต่งตัวให้ทะมัดทะแมงใช่ไหมครับ อาจจะเป็นเสื้อโปโลหรือว่ากางเกงยีน แล้วก็รองเท้าผ้าใบใช่ไหมครับ บางคนนับกลางแดดก็ต้องใส่หมวกไปใช่ไหมครับ 3. รู้เหตุผลว่านับไปทำไม เหตุผลของการนับสต็อกเนี่ยครับ มันคือการพิสูจน์ความมีตัวตนของบัญชีสินค้าคงเหลือครับ ซึ่งจำนวนสินค้าคงเหลือทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะมีเป็นล้านล้านชิ้นก็ได้นะครับ ออดิทจึงเลือกใช้วิธีสุ่มนับเอาครับ เพราะถ้านับ 100%เนี่ยเผลอๆนับทั้งวันก็ไม่หมดครับ 4. มีความรู้เกี่ยวกับสินค้าคงเหลือของลูกค้า สมมติลูกค้าทำธุรกิจโรงกลั่นน้ำมันใช่ไหมครับ แล้วเราต้องไปนับแท้งน้ำมันอ่ะ เราก็ต้องรู้ครับว่าวิธีนับปริมาตรน้ำมันอ่ะเขานับกันยังไงนะครับ หรือถ้าลูกค้าทำธุรกิจซื้อมาขายไปใช่ไหมครับ สินค้ามันก็จะเป็นชิ้นๆใช่ไหมครับ อาจจะนับง่ายหน่อยบน shelf 5. ถ้านับแล้วเจอ diff ให้ตั้งสติ น้องบางคนครับไปนับแล้วเจอ diff ตอน4โมงเย็นครับ ซึ่งมันเป็นเวลาที่คลังสินค้าลูกค้าเนี่ยครับใกล้จะปิดแล้ว ทีนี้ก็ออกอาการลนครับ นับผิดนับถูกเข้าไปใหญ่ครับ นับ2รอบ3รอบก็ diff บางทีเราต้องต่อรองกับลูกค้านะครับ ให้ลูกค้าขยายเวลาให้สักนิดนะครับ แล้วเราก็ตั้งสติดีๆครับ